พระคาถาเสริมบุญเก่า พระคาถาเสริมบุญเก่าบทนี้ก่อนที่จะใช้พระคาถา เราต้องหมั่นสร้างบุญกุศล เพื่อให้เสริมบุญบารมีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น ความเชื่อของมนุษย์เราคือการยอมรับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต ความเชื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุประกอบ อย่างที่เราและท่านๆ เชื่อในฤกษ์งามยามดี และเชื่อในเครื่องรางของขลัง เชื่อความปาฏิหาริย์สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในแต่ละคน อีกทั้งเชื่อในอำนาจลี้ลับพลังงานเหนือธรรมชาติ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่มีอยู่มากมาย ทั้งที่ได้เจอกับตัวเองและมีคนอื่นอธิบายให้ฟัง รวมถึงเรื่องราวต่างๆ อีกมากมาย หรือจะสวดภาวนาพระคาถาเสริมบุญเก่าทุกๆ วัน เพื่อจะได้ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง การงานการเงินเสริมโชคลาภให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อสวดภาวนาพระคาถาแล้ว อย่าลืมทำบุญเพื่อเพิ่มบารมี Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa, ukāsa, puññānaṃ phalaṃ jātikaṃ na mettaṃ sasiddhi svāhom. ท่านให้สวดภาวนาวันละเก้าจบทุกๆ วัน